คือการล่อซื้อเนี่ย ตอนนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้เยอะมากเลยจริงๆมันมีมานานแล้วล่ะ มันมีมานานแล้วล่ะเรื่องการล่อซื้อกับทางวัดทางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวนี้นะมันโทรไปหมดนั่นแหละ โทรไปหมด หลายวัดโดนนะผมเคยเข้าไปในวัดเนี่ยพระท่านบอกนะท่านเอามาให้ดูนะ นี่ท่านบอกว่า นี่อาจารย์อนุชารู้ไหมว่านี่ท่านเห็นนามสกุลไหมโอ้โหนามสกุลเขาเนี่ยนะเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาช่วยวัด นี่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาทำบุญนี่นะโอ้ยไม่นะคนระดับนี้มาทำบุญนี่เป็นล้านนะ ชื่อดูนามสกุลนะก่อน ผมเห็นชื่อผมเห็นนามสกุลผมบอกว่าโดนหลอกแล้ว เขาไม่มาหรอก โดนหลอกแล้ว นี่นะแบบเนี้ยมีเยอะมากที่เข้าไปหลอกพระนะ เข้าไปหลอกแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยพอเข้าไปตีสนิทอย่างงู้นอย่างนี้ถ้า พระเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีโทรศัพท์นะคอเป็นอะไรเป็นอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้หรอกเราคอได้แต่ไม่รู้หรอกไอ้ทางปลายสายเขาอัด นะเขาอัดเสียงอัดคลิปอัดภาพไว้ไม่รู้ นะก็คุยเรื่อยเปื่อยนะถึงบอกอ่ะ คนที่อายุมากๆหรือวัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรโดนกันเยอะเลย โดนกันเยอะแต่ว่า เขามันแบล็กเมลไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันบางทีได้อะถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันได้แต่ว่าเขาคนธรรมดาไม่รู้จะไปเรียกร้องอะไรยังไงแต่ถ้าเป็นพระเนี่ยเขาเรียกร้องได้ไง นะอ้างสมัยเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ตอนผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันมันก็มี นะมีคนที่ไปวัดต่างๆแล้วก็ไปทำเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ไปเรียกร้องเงินทองเขา นะวัดก็ต้องวัดมีจุดเนี่ยก็ต้องให้ต้องให้ต้องให้อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้นะ เยอะครับเพราะว่ามันขู่อย่างเดียวว่าเดี๋ยวส่ง นะเดี๋ยวส่งให้กับ นะสื่อใหญ่เดี๋ยวส่งให้กับสื่อใหญ่มันบอกอย่างเงี้ย เขาก็กลัวเดี๋ยวส่งให้กับสื่อใหญ่สื่อใหญ่เขาก็กลัวก็ยอมให้ แต่พอไม่ให้มันไม่มีจะให้บางทีเนี่ยให้จนไม่มีจะให้อ่ะ มันก็คิดว่าไม่ยอมให้มันก็ส่ง นะส่งสื่อใหญ่สื่อใหญ่อ่ะรู้ว่าอยู่อ่ะสื่อใหญ่ๆเขางับข่าวนี้อยู่แล้วอ่ะ นะพอส่งไปเขาก็จัดการเลยครับ นะจัดการทันทีแล้วเป็นไงล่ะ ประโคมข่าวกันไปเลยทีนี้นู่นนี่นั่นไปเลยเต็มไปหมดเลย นี่แหละคือการ กลายเป็นว่า สื่อเนี่ย ไปรับลูกเขา กลายเป็นว่าสื่อเนี่ยไปรับลูกเขา เห็นไหม คือจะรู้ไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้แต่สื่อไปรับลูกเขาอะ นั้นไอ้แก๊งพวกนี้ไอ้คนที่ทำพฤติกรรมอย่างนี้ มันก็ทำกันไล่เรื่อยๆมันก็มีความรู้สึกว่ามันได้เปรียบทำแล้วเนี่ยได้เงินด้วยทำแล้วเนี่ยอาจจะมี นะได้ อะไรด้วยนะ ได้เรตติ้งได้อะไรด้วยมันก็ทำอ่ะนะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วผมถึงเตือนไงผมเนี่ยเข้าไปวัดผมก็เตือนนะเข้าไปก็เตือนวัดวารามต่างๆเนี่ย ก็บอกว่าบางทีเนี่ยเราต้องทำบางคนเนี่ยไปไหว้นะพอพระเขาติดกล้องวงจรปิดก็บอกโอ้ยวัดทำไมจะต้องมีวงจรปิดอย่างงู้นอย่างนี้ ผมเห็นนะวัดหลายวัดเนี่ยดูเนี่ยวัดบางวัดเนี่ยโดนขโมยทุกวัน ขนาดมีวงจรปิดได้วงจรปิดไป 3-4 วันมันมาอีกแล้ว 30 วันมันมาอีกแล้ว มันงัดตู้มันยกพระเขา มันทำอย่างนี้ตลอด นี่ขนาดมีกล้องวงจรปิดแต่ทำอะไรไม่ได้ พอไปแจ้งก็ไม่ได้อะไร จับไป จับไปเดี๋ยวมันก็มาใหม่ ก็โดนกันอย่างนี้ ไปบางวัดเนี่ยเขาถึงปิดโบสถ์ไง บางวัดเขาปิดโบสถ์แต่ไอ้เน็ตไอดอลหลายคนไปเที่ยววัดบางคนไม่ค่อยได้เข้าวัดหรอกแต่จะไปจับผิดวัด ว่าวัดเนี่ยเป็นยังไงนะไปเห็นเขาปิดโบสถ์โอ้ยเขียนด่า เขาเปิดวัดอะไรนะวัดเป็นที่สาธารณะให้คนเข้าไปใช้ประโยชน์โบสถ์จะไปไหว้พระก็ไม่ยอมเปิดใส่กุญแจตลอดแล้วอย่างนี้เป็นวัดได้ยังไง โอ้ยนานๆนานๆเองจะไปสักที วัดเขาเปิดกุญแจเขามีเวลาเปิด นะเขาเปิดเวลานี้ปิดเวลานี้หรือว่าบางครั้งเนี่ยคนถือกุญแจไม่อยู่หรือท่านเจ้าว่าท่านไม่อยู่ท่านไปกิจนิมนต์ท่านก็เอาไปด้วยอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะปิด ก็เองไปไม่ตรงเวลาเขาอะ คือที่เขาปิดเพราะอะไรพระข้างในโบสถ์เนี่ยมันมีพระเก่ามีอะไรมันมีซาเล้งขับเข้าไปแล้วยกใส่ซาเล้งออกไป นี่ไอ้คนพวกนี้นะคอยจะด่าอย่างเดียว เข้าไปก็ด่าอย่างเดียว มันก็แปลก เดี๋ยวนี้มันทำกันเป็นขั้นตอน หนักกว่าเมื่อก่อน ผมว่านะ ชิ้นเดียวเที่ยวทั่วไทย นะ ภาพเดียวเที่ยวทั่วไทย ภาพได้ภาพมาแต่งภาพไปหน่อยอะไรไปหน่อยนะใส่คำใส่อะไรไปหน่อยให้คนคอยตาม แล้วก็ไปทุกสื่อเลย ไปทุกสื่อ จนคนในภาพเกิดความเสียหาย แล้วถามว่ามันรับผิดชอบอะไรไหมไม่หรอกครับ นะเสียหายไปเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้นำเสนอเป็นประโยชน์ต่อศาสนา นั่นคือความคิดของเขา คุณทรสวัสดีครับ
เองไม่ได้อะ
มันมาทำไม่ได้ ฉะนั้นหลักใหญ่เลยเนี่ยมันอยู่ที่จรรยาบรรณ ข่าวอะไรพิจารณาสมควร อะไรที่ไม่สมควรอะไรที่มันก่อเกิดความเสียหาย ต่อ สิ่งที่มีความศรัทธาของผู้คนต้องนำเสนอด้วยความระมัดระวัง ตั้งอยู่ในจรรยาบรรณที่ดี นี่มันเป็นหลัก แต่ถ้าตราบใดที่คุณทำข่าวกันแบบนี้แล้วขาดจรรยาบรรณที่ดีผมบอกคุณไปทบทวน ไปทบทวนแล้วก็อบรมกันใหม่ไปดูเรื่องจรรยาบรรณสื่อ ถ้าคุณไม่รู้ มีโอกาสผมจะเอาเรื่องจรรยาบรรณเป็นข้อข้อมาอ่านให้ฟัง ทุกวันนี้เนี่ยที่เป็นเนี่ยเพราะเราเนี่ยขาดซึ่งจรรยาบรรณที่ดี เขาสนก็แต่ยอดเอนเกจ กระแสอย่างเดียว นี่แหละคือปัญหาก็ผมบอกแล้วอะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย สื่อมันข้างเดียวมันนำเสนอข้างเดียว เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นนะไปและกลับ ท่านรู้ไหมว่าการเสนอเรื่องการไปและกลับเนี่ย ต้องนำเสนอด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งเมื่อก่อนเราเสนอสื่อทางเดียวนะ ทางเดียวหมายถึงอะไร คนอ่านนะไม่มีการตอบรับ คือการนำเสนอทางเดียวความเสียหายมันจะไม่เกิด แต่ในปัจจุบันเรานำเสนอเนี่ยไปและกลับ ไปและกลับยังไงก็คือ สื่อนำเสนอออกมาคนอ่านแสดงความคิดเห็นกลับไปนี่คือไปและกลับ การที่นำเสนอข่าวแบบไปแล้วกลับเนี่ย สื่อเองต้องพิจารณาเรื่องหัวข่าวจรรยาบรรณถ้าอะไรที่มันล่อแหลม มันดูแล้วมีปัญหาท่านต้องปิดค่าการแสดงความคิดเห็น หรือแสดงการคิดเห็น ให้เหมาะสม นี่คือสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่ง แต่ถ้าคุณเปิด ลักษณะให้แสดงความคิดเห็นแบบเต็มที่ ผมบอกไอ้นี่แหละเปิดให้เขา สร้างความเกลียดชังให้กับสังคม แล้วก็หมิ่นเหม่กับการไป ละเมิดสิทธิ์ คนอื่นด้วย โดยมีคุณเป็นตัว นำส่ง ไอ้นี่สมควรจะมาระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเกิดความเสียหายต่อคนที่อยู่ในข่าว เขาเสียหายเนี่ยท่านรู้ไหมเขาเสียหาย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย มันเสียหายไปถึงครอบครัวเขา เสียหายนี่บางคนบอกว่าลูกไปโรงเรียนไม่กล้าไปเลย เห็นไหมอ่ะมันเสียหายเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาว่า อะไรที่จะเปิดเป็นสาธารณะแสดงความคิดเห็นได้อะไรที่สมควรจะปิดความคิดเห็นให้เขาอ่านกันอย่างเดียว เพื่อจะได้ป้องกันเรื่องการไปละเมิด สิทธิ์คนอื่น ไอ้ตรงนี้สำคัญแต่ว่าในปัจจุบันสื่อ มองเรื่องนี้เป็นเรื่องปลีกย่อย คือเขาต้องการสร้าง เท่าที่บอกที่คุณบอกนั่นแหละคืออยากให้มีการติดตาม ถ้าเปิดไม่เปิดให้แสดงความคิดเห็นคนก็ดูน้อยแชร์น้อยก็เลยเปิดให้แสดงความคิดเห็น ข่าวเลยเป็นสองทาง สองทางยังไงท่านรู้ไหม บางข่าวเนี่ย สำนักข่าวเกลียดเขาแต่เอาข่าวเขามาลง เพราะรู้ว่าเขาเนี่ยคนไม่ชอบเยอะ ท่านเข้าใจไหมอันนี้เดี๋ยวท่านนึกภาพตามผมไปนะ บางสำนักข่าวเนี่ยทำไมเอาข่าวคนนี้มาลง ทั้งที่คนนี้เนี่ย สังคมเกลียดเยอะ แล้วคนก็ไม่ชอบเยอะแต่เอาข่าวเขามาลง เอามาลงเพื่ออะไรบางทีเอามาลงเพื่อจะให้คนเข้ามาด่า ลงเพื่อให้คนเข้ามาว่า มันเลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ระบบข่าวมันไม่ใช่เป็นระบบข่าวที่จะนำเสนอกันจริงๆมันมีทั้ง ซ่อนเงื่อนอะไรไว้มากมาย ในปัจจุบันการนำเสนอการติดตามจึงต้องติดตามด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง